การจะไปเรียกเก็บค่านักเลงหรือส่วยที่เก็บจากธุรกิจสีเทาในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีสัมปทานนะ
เอออันนี้งงมากต้องมีสัมปทานด้วยอ่ะ
การจ่ายเงินที่มันไม่ได้เข้ารัฐมันไม่เรียกสัมปทานค่ะ
เออ
มันเรียกว่าคอร์รัปชัน
การที่จะเก็บค่านักเลงได้ต้องเป็นมาเฟียแล้วก็มาเฟียของมาเฟียก็คือมาเฟีย
อืม อื้อฮือ
ที่สวมเครื่องแบบชัดเจนไหมมาประเด็นเรื่องการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบปมกลุ่มกะเหรี่ยง BGF นะครับสั่งปิดท่าขนส่งสินค้าที่ติดกับแม่สอดหลังแฉว่าถูกตำรวจไทยข้ามแดนรีดส่วยในราคาที่สูงขึ้นและต่อรองราคาไม่ได้เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับผม 66 เนี่ยกลุ่มกะเหรี่ยง BGF นะครับซึ่งเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดนที่เป็นพันธมิตรกับฝ่ายทหารเมียนมาฮะได้สั่งปิดชายแดนขนส่งสินค้าฝั่งเมียวดีที่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือนครับเพื่อเป็นการตอบโต้ฮะหลังกลุ่ม BGF แฉว่าบิ๊กสีกากีของไทยนะฮะส่งตำรวจยศพันตำรวจโทพร้อมกับตำรวจลูกน้องรวม 10 นายในสังกัดที่เขาบอกมาในตามข่าวนะก็คือสังกัดตำรวจภูธรภาค 6 ครับข้ามไปฝั่งพม่าข้ามไปทำไมข้ามไปเพื่อขอเรียกเก็บผลประโยชน์จากพื้นที่ที่ชาวจีนเข้าไปลงทุนบ่อนคาสิโนและสถานบันเทิงในอัตราที่สูงขึ้นและต่อรองราคาไม่ได้โดยอ้างว่าเป็นนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ต่อไปนะครับก็เป็นข้อมูลจากรายการเจาะลึกทั่วไทย
ครับครับพี่ดนัย
คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์นะครับได้เล่าว่าการจะไปเรียกเก็บค่านักเลงหรือส่วยที่เก็บจากธุรกิจสีเทาในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีสัมปทานนะ
อืม เอออันนี้งงมากต้องมีสัมปทานด้วยอ่ะ
สัมปทานเก็บส่วย
เออ
ครอบครองนะ
ขอโทษนะคะ
ฮะ
ฮะ
พี่ดนัยเรียกสัมปทานแต่ว่าสื่อต่างประเทศอย่างดิฉันเรียกคอร์รัปชัน
เออ อืม เอออืมครับผม
การจ่ายเงินที่มันไม่ได้เข้ารัฐมันไม่เรียกสัมปทานค่ะ
เออ
มันเรียกว่าคอร์รัปชัน
เออ
เจอกันตรงกลางเรียกสัมปชัญแล้วกัน สัมปชัญหรือสัมปชัญแล้วกันมาเฟียตัวจริงเนี่ย
<laughs> อืม
มีแค่กลุ่มเดียว
อืม
กำนันนกหรือเสี่ยแป้งนาโนดไม่ใช่มาเฟียตัวจริง
เอาเหรอฮะ
มาเฟียตัวจริงต้องใส่เครื่องแบบ
อุ๊ยจริงเหรอครับเนี่ย
ดังนั้น
<chuckles> ครับ ครับครับ
การเดินเรียกเก็บค่านักเลงได้ต้องเป็นมาเฟียและมาเฟียของมาเฟียก็คือมาเฟียที่สวมเครื่องแบบประเด็นนี้ชัดเจนไหม นะ
<laughs> ต้องเป็นมาเฟียและมาเฟียของมาเฟียก็คือมาเฟียที่สวมเครื่องแบบ
ถูกต้อง
อาโอเค
การจะเรียกเก็บค่านักเลงได้
<laughs> ชอบหน้าคุณมุกมากเลยหน้าแบบ
มันจริงๆมันแค่2ชั้นแต่
อาโอเค
คำมันซ้ำ
อ๋อโอเคโอเค
คือการที่จะเก็บค่านักเลงได้ต้องเป็นมาเฟียแล้วก็มาเฟียของมาเฟียก็คือมาเฟีย
<chuckles> อืม อื้อฮือ
ที่สวมเครื่องแบบชัดเจนไหม
โอ้โฮนี่ตกใจเลยเนี่ยโทษนะครับพี่ดนัยบอกว่าค่าสัมปทานเรียกเก็บค่านักเลงอยู่ที่3ล้านบาทต่อเดือนและพื้นที่แถวนั้นเป็นแหล่งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทาด้วย
เขาจะมีแบ่งกันค่ะว่าถ้าเป็นชาติไหนเก็บเท่าไหร่อะไรยังไงแบบตอนืเราลงทำข่าวอะไรเงี้ยมันก็จะมีการทดลองเนาะแบบว่าถ้าเป็นคนไทยเขาจะเรียกเท่าไหร่
อ ม อืม อืม
ถ้าเป็นคนพม่าเรียกเท่าไหร่คนจีนเรียกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งไม่เท่ากัน
ไม่เท่าไม่เท่า แล้วมันจะมีใบที่ถ้าสมมุติว่าคุณจ่ายอย่างสม่ำเสมอเรียกว่าเหมือนมี
ว้าย
member card
อืม
เป็นลูกค้าชั้นดี
เป็นลูกค้าชั้นดี
ก็คงอารมณ์คล้ายๆติ๊กเกอร์ดิ
เขาจะให้บัตรมาใบหนึ่ง
เออ บัตรอีกแล้ว
อืม
ที่แปะรูปคุณด้วยนะจ๊ะ
โอ้เหมือนเป็นคล้ายๆบัตรประจำตัว
ใช่
เด็กดีอย่างเงี้ยเหรอ
แบบที่เราให้คุณจรดูอ่ะ
เออ
เออ
มันจะเป็นบัตร A4 ตัดครึ่ง
อา
ปั๊บ
เออ
อาๆ
แล้วก็มีรูปเรา
เออ
ๆอา
และตรงนี้มันก็จะเป็นใบผ่อนผันให้เข้าเขตจุดๆๆลงวันที่คือวันที่เราจ่าย
อะ
แล้วก็
อืม
ฮะ
มีชื่อเราพร้อมกับหน้าเราอยู่ตรงนี้
ยืนยัน
เออ
แล้วก็จะมีตาเซ็น
เออ
ว่าใครเป็นคนเซ็นอนุมัติให้เรา
โอ้โฮ
ผ่านทางได้เป็นประจำ
แล้วคนเซ็นอนุมัติก็ต้องเป็นมาเฟียของมาเฟียอีกทีหนึ่งใช่ไหม
คนเซ็นอนุมัติก็จะเป็นมาเฟียของมาเฟียแต่ว่าคนที่เราจ่ายเงินไปอ่ะไม่ใช่มาเฟียของมาเฟียเป็นแค่มาเฟียเฉยๆคนที่เป็นคนตรวจอีใบเนี้ยไม่ใช่มาเฟียนะเป็นลูกน้องของมาเฟียอีกที
อา เออ
อา
ก็เป็นคนมาตรวจได้ด้วย
ใช่
แล้วในแง่ของเก็บแต่ละประเทศไม่เท่ากันเนี่ยของไทยเก็บถูกสุดเปล่า
ไทยเก็บถูกสุดใช่ถูกสุดเพราะว่าข้ามไปนู่นยังไงเขาเล่นเป็นเงินบาทจ่ายเป็นเงินไทยมันง่ายไง
ถูกสุด อ๋อโอเคคล่องกว่า
แยบแล้วแบบคนที่เขาเรียกว่าข้ามมาเพื่อหนีภัยหรือข้ามมาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
อืม
อืม
แม้เขาจะข้ามเข้ามาได้แล้วนะคะเขาก็ยังคงต้องจ่ายไอ้พวกเนี้ยทุกเดือนที่เขามาเก็บ
อืม
ไม่งั้นเขาจะถูกแจ้งให้ถูกส่งกลับก็คือจะ
อ๋อ
ต้องจ่ายให้มาเฟียไม่งั้นมาเฟียที่สวมเครื่องแบบจะมาจับ
อ๋อ
สุดจริงๆครับ